การทำสิ่งที่ยากกว่าจะทำให้เราเก่งและแกร่งขึ้นได้ ในชีวิตของคนเรามักจะมีบททดสอบต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบททดสอบเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องส่วนตัว และบททดสอบเหล่านั้นก็มักจะเป็นบททดสอบที่ยากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนบางครั้งเราเองอาจจะรู้สึกว่าทำไมการมีชีวิตอยู่มันช่างยากเย็นอะไรเช่นนี้ แต่เชื่อไหมว่าไอ้บททดสอบที่มันยากขึ้นนี้ ถ้าเราพยายามฝ่าฟันและผ่านมันไปให้ได้ จะทำให้เราเก่งขึ้นแกร่งขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ว่านี่มันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติช่วยให้เราทำได้และเก่งขึ้นเลยทีเดียว การที่เรารักที่จะอยู่สบาย ทำอะไรอยู่ในสิ่งที่เราเคยชิน ไม่คิดจะทำอะไรที่มันยากขึ้น เราสบายก็จริง แต่ผลที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตเราในระยะยาวแล้ว ไม่สบายอย่างที่เราตั้งใจไว้เลย ลองพิจารณาในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อของคนเราก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ฝืนยกน้ำหนักที่หนักขึ้นเรื่อยๆ กล้ามเนื้อก็ไม่ขึ้นเป็นมัดๆ การที่เราไม่ออกกำลังกายให้เหนื่อย เพื่อให้หัวใจได้สูบฉีด โลหิตและได้ออกแรงบ้าง หัวใจของเราก็จะอ่อนแอลงเรื่อยๆ และเมื่อไรที่เราประสบกับปัญหาที่จะต้องใช้แรงของหัวใจ เราก็จะอาจจะเหนื่อยง่าย และเป็นปัญหาที่จะต้องใช้แรงของหัวใจ เราก็อาจจะเหนื่อยง่าย และเป็นสาเหตุให้เกิดโรคต่างๆ ตามมาอีกมาก นี่คือข้อพิสูจน์อันแรกที่เห็นได้ชัดเลยว่า การทำสิ่งที่ยากมากขึ้น จะทำให้เราแกร่งขึ้นได้ ลองมาพิจารณาเรื่องของจิตใจดูบ้าง ถ้าเราปล่อยให้จิตใจคิดอะไรไปตามสบาย ปล่อยให้กิเลสและและความอยากเข้ามาครอบงำตัวเรา เราอาจจะรู้สึกว่ามีความสุข แต่มันก็เป็นความสุขแค่เพียงชั่วคราวเท่านั้น ไม่ยั่งยืนอะไรเลย แต่ถ้าเราเริ่มที่จะควบคุมจิตใจของตัวเอง โดยเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อน ไม่นานหรอก เราจะสามารถควบคุมจิตใจเราได้ ง่ายขึ้นและคล่องมากขึ้น เพียงแต่ขอให้เราเริ่มทำมันเท่านั้น การทำงานก็เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตาม เราจะต้องประสบกับสิ่งที่ยากขึ้นเสมอ ถ้าเราอยากแกร่งขึ้นเก่งขึ้น เราก็ต้องพยายามหาทางที่จะฟันฝ่าอุปสรรคและความยากที่จะถาโถมเข้ามา อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ล้มบ้าง แต่ถ้าเรายังคงพยายามต่อไป เราเองก็จะเก่งขึ้นและแกร่งขึ้นอย่างมากมาย การที่เราอยากเก่ง อยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นนั้น อยู่เฉยๆ มันไม่ดีขึ้นหรอกค่ะ เราจะต้องฝืนทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำ เช่น อยากเก่งก็ต้องพยายามศึกษาให้มากขึ้น ใช้เวลาพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นแทนที่จะมานั่งดูทีวี หรือเล่นเน็ตตามความเคยชินของเรา ถ้าเป็นแบบนั้นเราไม่มีทางที่จะเก่งขึ้นเลย ถ้าเราอยากรวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วเรานั่งอยู่เฉยๆ หรือทำงานไปวันๆ แบบเดิม แบบเดิมๆ มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้เรารวยขึ้น เราต้องฝืนอีกเช่นกัน ฝืนทำในสิ่งที่เรายังไม่เคยทำมาก่อน เช่น หาวิธีการในการได้เงินมาให้มากขึ้น หาวิธีการต่างๆในการลงทุน จากทรัพย์สินที่เรามีอยู่ รวมทั้งฝืนความสบายของเราเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจ ดังนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนั้น ล้วนแล้วแต่ต้องใช้วิธีในการฝืนทำในสิ่งที่เรารู้สึกไม่สบายที่จะทำทั้งสิ้น ความสบายในระยะสั้นเป็นหนทางของความถดถอยและความไม่เจริญ ถ้าเรารักสบายในระยะยาวแล้วแล้วก็เราจะต้องละทิ้งความสบายในระยะสั้นๆ ทั้งหลายและตั้งใจฝ่าฟันให้ออกจากอาณาจักรแห่งความสบายของเราเอง เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายของเราที่ตั้งใจไว้ มิฉะนั้นแล้ว เราจะไม่มีทางไปถึงจุดหมายที่เราต้องการเลย ยกเว้นเพียงแต่ว่าจุดหมายของเราก็คือการอยู่ไปวันๆนั่นเอง และที่สำคัญก็คือนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน